กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะตะวะตัง มะมะตังวะติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโตลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา